คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ จากละออง channel ค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่บ้านของอาจารย์ยอดสูตรแม่นๆนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่า FC หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่รอคอยสูตรของอาจารย์ยอดนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ก็เข้านะคะ เลขวิ่งก็เข้านะคะ แล้วก็ตัวจับคู่ก็เข้า 05 เต็มๆนะคะ วันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์ยอดนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับอาจารย์นะคะว่างวดนี้เน้นตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสัดีค่ะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็มาหาอาจารย์ถึงบ้านเลยเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาแอดก็ไม่ได้มาเนาะ
ครับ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  ครับครับคือ
แต่ว่าแอดก็โทรหาอาจารย์เนาะแล้วก็ได้นำเสนอให้กับ
จะ ใช่ใช่ใช่
FC ทุกท่านได้รับชมแล้วเนาะ
ครับครับครับ
ซึ่งงวดที่ผ่านมาเลขของอาจารย์ก็เข้า05เนาะอาจารย์
ครับครับเข้าอยู่ครับ
ค่ะแล้วก็เลขวิ่งก็เข้าให้5กับ 9 เนาะเข้าเลข5เนาะ
ห้ากับเก้าครับ เข้าเลขห้าเลขเก้า
ค่ะ ก็แม่นมากค่ะอาจารย์
เก้า เก้าก็เป็นหลักร้อยของเขา
อ๋อ 9เข้าหลักร้อยโอ้ก็เข้าทั้งคู่เลยเนาะอาจารย์เนาะ
คู่ ครับ ทั้งคู่ ครับครับนั่นนะ
อ๋อค่ะก็แม่นจริงๆค่ะอาจารย์ก็เลยให้แอดมาตามตัวเลขให้ค่ะ
ครับครับครับไม่เป็นไรไม่เคยหวง
ค่ะอาจารย์
ให้ทุกงวดครับ
อ๋อค่ะ
คือจะให้ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อค่ะอาจารย์
ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เป็นคอหวยอะไรอย่างนี้นะก็ไม่หวงหรอกก็ขอให้มีน้ำใจให้อาจารย์บ้างครับก็มีแค่นั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะก็ถ้า
ครับ
FC โชคดีก็จะมีน้ำใจนั่นแหละ
ใช่ใช่จะมีน้ำใจครับ
บางที่ก็เขาไม่ได้ซื้อทุกตัวค่ะอาจารย์เนาะก็เพราะว่า
ใช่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  ครับ
เรื่องสูตรตัวเลขก็มันหลายตัวเนาะ
หลายตัวครับก็นั่น
บางทีเราก็เลือกซื้อไม่ถูกเหมือนกันค่ะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ คืออยากให้ซื้อให้หมดก็มันดีกว่าเราไปงมหาเท่าไหนถึงคือซื้อหมดมันก็ไม่เยอะอย่างนี้นะซื้อแบบตัวเด่นตัวดังนั่นแหละบางทีก็
อ๋อ บางคนก็ทุนน้อยค่ะอาจารย์
ยังไงถ้าเราไปเจาะเอานี่มันคือมันไม่ค่อยดีนะครับผมคนทำผมก็
อ๋อ
คิดว่า ก็บอกตัวเดียวมันก็ไม่ถูกเหมือนเดิมนั่นแหละครับงวดแล้วนะจริงๆเนี่ย
อ๋อ <laughs> ค่ะ
งวดแล้วถ้ามันออก93มันก็ถูกแต่มันไปออก05แต่คิดว่าชอบ93เขา
คืองวดที่ผ่านมาเราเน้น93 มันไม่ออกเนาะ
ใช่ใช่ครับมันไม่ออกครับ 93ก็อะไร 53อะไรตามนี่นะ
มัน มาออก อ๋อค่ะแต่ว่ามาออก05เนาะ
มาออก05 นะ
ตัวที่ไม่ได้เน้นเนาะอาจารย์เนาะอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ออกที่ไม่ได้เน้น นั่นคือมันเป็นพูดง่ายๆ
ค่ะ
คือออกตัวรอง
ออกตัวรอง
ไม่ออกรองก็บน คือแต่ก่อนนี่ตัดทิ้งสองเลขสองเลข เดี๋ยวนี้จะไม่กล้าตัดเลยนี่อยู่คือไว้เต็มเต็มเลยครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ก็มันก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ครับนั่นนะก็ต้องลงทุนหน่อยหนึ่งครับ
วันนี้ อ๋อค่ะอาจารย์
คือทำได้นี่ก็ได้แค่นี้ก็ดีที่สุดแหละครับนั่นนะ
โอ้ก็ถือว่าแม่นค่ะอาจารย์โอ้โหเลขวิ่งเข้าตลอดเลยเนาะอาจารย์เนาะเลขวิ่งอะ
ก็แม่นแม่นครับคือทำครับ เข้าตลอดครับ ครับ คือ
FC ชอบค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่นั่นนะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ทำยังไงก็อยากให้ทำก็อยากให้ท่านถูกนั่นแหละ
ค่ะอาจารย์
ครับแต่เก่งก็ไม่เก่งอะไรเท่าไรดอกก็ หวยมูนี่คนที่เก่งๆจะไม่ถูกนะ
<laughs>
คือเขาจะเอาเลขผมไปตัดทุกครั้ง
อ๋อ
ที่เขาโทรมาว่าอาจารย์เลยตัดงวดแล้วเขาเรียกตัดศูนย์แต่ผมไม่ตัด เขาบอกอาจารย์เลขศูนย์ไม่มา
อ๋อ
แต่ผมก็ดื้อไว้มันก็ออกศูนย์ครับ
อ๋อค่ะเนาะ
ผมจะไม่ค่อยฟังใครต่อไป ผมจะเอาใจตัวเองตลอดครับ
ค่ะ อ๋อเราก็จะเชื่อมั่นในสูตรของเราเนาะอาจารย์เนาะ
คือการใช่ ใช่ในสูตรของเราคือเชื่อคนอื่น คนอื่นเขานี่ก็มันหลุดไปงวดสองงวดเลขจับคู่อย่างนี้นะ
อ๋อค่ะ
ครับเพราะว่าเลขนู่นไม่มาเลขนี่ไม่มาไม่มา แต่เดี๋ยวนี้จะเชื่อใจตัวเองแต่มันเลขมันก็เยอะหน่อยหนึ่งครับ ก็ต้องอดทนเอา
อ๋อ
คือเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวท่านก็จับได้แหละ
ค่ะ
ตัวนั่นตัวนี้
อ๋อ
มันก็เหมือนกับผมเนี่ยเล่นเป็นปีท่านก็จับได้แหละมันออกตัวนู่นออกตัวนี้
ค่ะอาจารย์
ครับพวกท่านก็เก่งเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ แต่คนเก่งๆคนดังๆนี่จะไม่ถูกคือเขาเอาเลขเนี่ยไปตัดไปอะไรทิ้งไปตัวไหนตัวหนึ่ง
บางคนก็ตัดตัวที่ถูกออกเนาะ <laughs> ค่ะ
ใช่ตัวที่ถูกออกครับ ก็ ไม่ว่าผมก็ยังคิดว่ามันไม่น่าจะออกนะไอ้05ผมก็คิดว่าเอ๊ะมันออก93ก็53มันยังไปออก05ผมก็เป็นคนเก่งมันไงเก่งไปตัดทิ้งถ้าตัดก็คือตัดทิ้งครับ
อ๋อ อ๋อ <chuckles> ค่ะอาจารย์
ก็เรื่องอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
ถ้าอยากได้ถูกทุกงวดคือล้านเปอร์เซ็นต์นี่ เลขมันจะมีอยู่38คู่แต่ก่อนผมทำ28แต่ผมทวนดู ปีพ.ศ.
อ๋อ
53 มันจะผิดสองงวดเลย
ค่ะ
ผมเลยเอามาใช่ไม่ได้ เลขหมู่นี้ผมถ้าผิด
อ๋อ
ปีหนึ่งผิดงวดสองงวด ผมจะใช่ไม่ได้ คือจะว่าปีหนึ่งจะไม่ให้ผิดเลยเนี่ยผมเอามาใช่
ค่ะ
แต่ผมตัดไปแล้วล้านเปอร์เซ็นต์ตัดไปแล้วมันจะอยู่แค่10หรือ20%บอกตรงๆครับ
อ๋อ ค่ะ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับแต่ตัวเต็มมันคือ38คู่แต่ก่อนทำ 27ทวนไปทวนมา
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทำ28คู่ทวนไปทวนมามันผิดไปสองงวดเลยเอามาใช่ไม่ได้ ก็เลยต้องไหว 38คู่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าอยากได้พี่น้องคนไหนอยากได้ก็
อ๋อ
เดี๋ยวจะมีให้ดูครับ เดี๋ยวจะให้
อ๋อ
ถ่ายทำไปให้ดูแจกทั่วประเทศ
ค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ อาจมันมาล่างมาบนแหละ
อ๋อ
38คู่นี่มาล่างมาบนตลอดไม่มีการผิดครับ
อ๋อ
แต่ว่าผมจะให้เล่นบน38ถ้าตัดไปนี่จะให้
ค่ะ
คูณล่างคูณบนถ้าตัดไปคูณล่างคูณบนไปซะนั่นแหละบางทีมันก็มาตัวล่างบางทีก็มาตัวบนงี้นะเหมือนแตะก่อนอย่างงี้นะ
อ๋อ ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
ครับครับเอาแค่นั้นเลยเนาะครับพูดมากครับ
ค่ะงวดนี้ ค่ะอาจารย์งวดนี้คำนวณเสร็จแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
นี่ครับในงวดนี้ครับ ครับครับครับคือพูดมากไปก็ยังก็คุยผมไม่อยากจะคุยหรอก
<laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมงวดประจำวันที่
ให้ดูเอาเองครับ
16 มีนาคมพ.ศ.
ครับ
2565 นะคะ
ครับครับครับดูเอาเองครับ
อาจารย์ก็คำนวณให้แล้วนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ตัวเน้นตัวเด่นนะคะคือ 1331 1991 แล้วก็3993นะคะ
ตัวเด่น ครับ ครับเป็นตัวเด่นครับในงวดนี้ครับ
คือตัว เด่นเนาะคือให้มา3ชุดแต่ว่ารวมตัวกลับเป็น6ชุดเนาะ
ครับ เป็น6ชุดครับเป็น 6ชุด
ค่ะตัวกลับนะคะแล้วก็
นั่นแหละ
ตัวรองคือ04 05 15 16 24 26 27 86 แล้วก็94นะคะ
ตัว ครับ ครับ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 
สำหรับเลขวิ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะก็อาจารย์ให้มา2ตัวนะคะ
ครับ
วิ่งบนล่างนะคะคือ3กับ9นะคะ
ครับ
วิ่งบนล่างคือ3กับ9นะคะ
ครับครับ
เพราะว่างวดก่อนก็เข้าทั้ง2ตัวเนาะอาจารย์เนาะโอ้ยแม่นมากค่ะเลขวิ่งค่ะอาจารย์แล้วก็3ตัวงวดนี้จะมี3ตัวด้วยเนาะ
เข้าทั้งสองตัว มีสามตัวดูเอาเอง
3 ตัว 013 913 019 319แล้วก็039นะคะ ข้างล่างจะเป็นเบอร์โทรของอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
เบอร์โทรของอาจารย์083 469โอ้462 1711นะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคือ083 818 2738นะคะสำหรับ FC ท่านใดที่อยากจะโทรหาอาจารย์นะคะก็สามารถโทรมาเบอร์นี้ได้นะคะ
ครับครับ ครับ
หรือว่าเผื่อว่า FC ท่านใดที่โชคดีแล้วอยากจะมีน้ำใจแบ่งปันอาจารย์ก็โทรหาอาจารย์ได้นะคะท่านผู้ชมไม่ว่ากันนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็เป็นคนใจดีนะคะท่านผู้ชมไม่ห่วงตัวเลขนะคะ
ครับครับไม่ห่วง
มาแบ่งปันตัวเลขให้ FC ทางช่องได้ นำไปเสี่ยงโชคนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่โชคดีแล้วก็อย่าลืมอาจารย์นะคะ
ครับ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 ใช่อย่าลืมครับก็ไม่เป็นไรถ้า
เนาะอาจารย์เนาะ ค่ะ จะได้
คือใครติดตามใครมีน้ำใจท่านจะได้ตลอดชีวิตครับคือผมทำให้ตลอดชีวิต
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ถ้าใครไม่มีน้ำใจก็คือได้แต่แค่งวดเดียวครับเงินที่ท่านถูกก็จะหมดไปด้วยเพราะผมไม่ให้ท่านมันก็จบแค่นั้นแหละครับ
อ๋อ <laughs> อ๋อ ค่ะ ค่ะอาจารย์
บางคนเขาคิดว่าผมให้แค่งวดสองงวดไม่ใช่ผมก็ให้ไปเรื่อยๆผมก็ทำหมดปีหมดชาติของผมอย่างนี้นะ
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ถึงพวกท่านไม่เล่นผมก็ทำไว้ดูของผม
บางคนก็ดูไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ซื้อค่ะอาจารย์เนาะ
นั่นใช่บางคนก็ไม่เชื่อผมว่าไม่เชื่อแหละเยอะครับเพราะว่าคนธรรมดาทำไมถึงให้เก่งแท้ครับ
ค่ะ นั่นแหละค่ะ เพราะ อ๋อค่ะอาจารย์
ก็ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมสำหรับให้แต่คนที่เขาเชื่อแค่นั้นแหละครับ
ค่ะ
ครับแต่มันก็ไม่เก่งเท่าไรหรอกครับมันก็ทำมาเท่าไรปี3 4 50ปีแหละครับ
จ้ะ เยอะ เอาลงได้เลยค่ะอาจารย์อ๋อ
ครับ ครับแล้วก็นี่ครับนี่ที่ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ครับดูได้เลยครับนี่
โอ้อันนี้ชุดเต็มใช่ไหมคะ
ชุดเต็มชุดเต็ม
อ๋ออันนี้จะ
ครับนี่ชุดเต็ม ครับ
อันนี้ชุดเต็มของอาจารย์นะคะเป็น
เนี่ยดูเอาเลยครับ อาจารย์
38คู่เนาะอาจารย์เนาะ
38คู่ครับ
อ๋อชุดเต็มนะคะถูกล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
38คู่ชุดเต็มไม่มีการพลาดล้านเปอร์เซ็นต์ครับแต่เล่นบนอย่างเดียว
นี่นะคะ
ล่างมากระช่าง
อ๋อ
แต่เล่นบนอย่างเดียวล่างมากระช่างครับ
ต้อง ก็ลองต้องซื้อบนล่างแหละค่ะอาจารย์
ก็มันก็เยอะอีกเลยเนาะ <laughs> คือ
<laughs>
อยากให้เล่นบนเขาซื้อก็ซื้อไปก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
ก็ ให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบเนาะบางทีถ้าทุกตัวคงไม่ไหวจริงๆค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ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 นั่น ครับแต่เขาซื้อทุกตัวอยู่คือมีสมาชิกเขาอยากได้อันเยอะเขาว่าถูกทุกงว้ดเขาว่ากันถูกทุก
อ๋อค่ะ โอ บางคนเขาอยากได้ชุดเต็มใช่ไหมคะ
ครับครับ คือตั้งแต่ให้มาเนี่ยเขาเอาไปเยอะแยะครับเขาเอาไป
อ๋อ
นี่แหละเขาว่าออกมามันก็ถูกออกมามันก็ถูกคือตอน95เนี่ยมันจะกลับเนาะตอนนั้นน่ะ มันไม่ตรงนานๆก็อาจจะกลับที
จ้ะ อมดะ ชินๆตรงๆชุดเต็มของอาจารย์ยอดนะคะท่านผู้ชมถูกล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับครับนั่นนะ ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชม
ไม่ใช่ 50-20%นะถ้าตัดออกไปแล้วมันอยู่แค่10%หรือ5%ครับก็แค่นั้นแหละครับนั่นแหละ
อ๋อค่ะค่ะ ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูนะคะให้เลือกซื้อ
ครับ ครับพิจารณาดูไปเลือกดูครับ
ตัวที่ชอบนะคะเนาะ
ครับ ครับบางคนเขาก็มาขอเอามาถึงตัวเขาขอเอาไปตัดไปอะไรเขาบอกโอ้ตัดตะเลขออกทิ้งอาจารย์นึครับนั่นแหละท่านเก่งก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
เพราะว่า ค่ะ
ครับคนไหนไม่เก่งคนนั้นแหละจะถูก
อ๋อ <chuckles>
ออกยังไงซื้อตามน่ะเขาจะถูกอยู่
ค่ะ งวดนี้ฝันดีไหมคะอาจารย์
ฝันดีครับพ่อฝันปั๊บก็ พอทำเลขเสร็จวันที่วันหวยออกทำเสร็จคืนที่สอง ปั๊บฝันว่าไปเห็น
อ๋อ
คนที่ติดเตียงก็สนิทกันนะบ้านพ่อจวนบ้านยายเอมไปถึงปั๊บ
โอ้
เดินไปก็เอามอเตอร์ไซค์คันเก่าไปถึงไปจอดปั๊บก็ยายเนี่ยแกก็ลุกขึ้นเลยเนาะลุกขึ้นเอ๊ะยายลุกได้
ค่ะ
ลุกได้เนาะว่ะ จ้าลุกได้ว่ะงี้มัวแต่คุยกับแกทุกคนเมียเด็กพวกเด็กวัยรุ่นไปขโมยเอาน้ำมันรถเก่านี่แหละ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ <chuckles>
ร ถคันเก่าเด้อไม่ใช่รถคันขึ้นทุกวันรถคันเก่ามันจะมี391 มอเตอร์ไซค์นะ
ค่ะ ทะเบียน อ๋อทะเบียนมอไซค์ 391
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ใช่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 
โอ้เลขสวยค่ะอาจารย์เนาะ
นั่นนะสามโอพูดงี้คนหัวลุกคือความฝันครับงวดแล้วก็ฝันตรงแต่จังไรผมจะไม่พูด
จัดสามตัวเลยอาจารย์ อ๋อ ค่ะ อันนี้คือเลขฝันของอาจารย์เนาะจากทะเบียนรถเนาะ
ครับ ครับครับครับมันอยู่ในนี่แหละครับมันอยู่ในนี่แหละครับคือมันฝัน้เห็นตัวนี้ครับ
โอ ค่ะค่ะ
เมื่อคืนอีกเมื่อคืนนี่แหละผมลองเสี่ยงดู เสี่ยงไปสามคู่
ค่ะ
3113
อ๋อ
3993 9119ฝันว่าเห็นยายเอ็มบ้านขยองนี่แหละมา
โอ้ยายเอ็ม
น่ะ
อ๋อ
มาเอ๊ะถูกนะเลขอย่างงี้นะถ้ามันฝันตรงนะถ้าเขาให้เรานะ
อ๋อค่ะ
เอ๊ะถูกได้รู้สึกนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนเอ๊ะเลขเราถูกนะก็เคยเป็นแต่อย่างงี้เนาะถึง
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อไม่ให้เขาซื้อมันก็ต้องฝันว่าได้อย่างงุ่นได้ถ้ามันผิดก็คือรู้ว่าผิดนี่นะ
ค่ะ อ๋อ
ถูกแล้วว่าเลข
ถ้าฝันเห็นคนชื่อนี้ก็จะเลขจะเข้าเนาะจะถูกเนาะ
ครับ ถ้าจะถูก ใช่ใช่ใช่ถ้าเห็นชื่อพัดชื่อพจน์ชื่ออะไรนี่จะไม่ถูกครับคือมันจะจำได้ตลอดจริง
อ๋อ อ๋อ อันนี้ชื่อเอ็ม
ชื่อเอ็มก็ออกแล้วเขาเรียก
เอ็มก็ออก
ก็เอ็มก็ออกเอ็มก็ออกนั่นนะเออ
อ๋อ เอ็มก็ออกแอมก็ออกค่ะ
เอ็มก็ออกเนี่ยคือเขามาย้ำอีก
ถ้าภาษาทางบ้านเนาะอาจารย์เนาะอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวพูดไอ้ที่ตลกเนาะเหมือนตลกนี่บอก คือบอกเขานี่แหละบอกว่า
ค่ะ
เห็นชื่อโตนอ่ะนี่โตนเป็นผู้หญิงเขาเดินตามจีบฉันเขาจะมาเอาฉันที่ฉันเอามือน่ะไปตบตบไอ้นั่นเขาน่ะปั้วปั้วตบมันเป็นรูก็ไปตบตบตบทีนี้ก็มันมาตามมาถึงบ้านพอดีมันก็
<chuckles>
เลขที่บ้านนั่นแหละ
เลขที่บ้านเลยคิดว่ามันก็ตรงกันแหละมันเป็น 05นั่นแหละเนี่ยครับนั่นแหละ
โอ้ ออกเลขที่บ้านเลยอ๋อ เลขที่บ้านของอาจารย์ยอด05ใช่ไหมคะ
05นั่นแหละ
โอ้ยเสียดายเนาะ
มันมาตรงๆเลยครับ
อาจารย์เข้าเต็มๆเลย
พอตาเดินไปเดินไปอย่างว่าเนี่ยเดินไปไปไปเรื่อยๆไปเห็นเขาให้ นั่น205เห็นเฮ้เลขอยู่ในนี่ก็เริ่มเก็บมาดูเอ๊ะเลขมันอยู่ในนี่แหละแค่นั้นแหละก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเนาะก็เคยทำ
อ๋อ คือ คือเลขฝันกับเลขสูตรเข้ากันเนาะอาจารย์เนาะแล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็เข้ากัน
อาจารย์ก็เลยมั่นใจใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คือมั่นใจตัวนี้แหละครับนั่นแหละ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็คือทำยังไงก็ทำสุดขีดแหละพ่อแม่พี่น้องถ้ามันผิดก็นำกันหยุดไปก่อนก็คอยดูเอาไปดูเรื่อยๆแหละไม่ได้คือว่าเอ๊ะอย่างงู้นนี่คือ
<laughs> ก็ ผิดถูกไม่ว่ากันค่ะอาจารย์เนาะมันเป็นแค่แนวทางค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
ไม่ว่ากันครับก็อยากให้ถูกแหละ ครับครับ ก็อย่าไปเล่นกันจนว่าโอ้ซื้อ ขายที่ขายทาง
เล่นพอได้ลุ้นพออาจารย์เนาะ
ครับครับได้ยิน
ก็ให้อาจารย์อวยพรให้ FC หน่อยค่ะจะได้โชคดีไปด้วยกันค่ะอาจารย์
ครับ นะ ครับก็ขอให้ท่านพ่อแม่พี่น้อง FC หรืออะไรก็ขอให้ท่านโชคดีครับก็คืออวยพรขอให้ถูกทุกงวดครับขอให้ท่านได้ตามเลขนี้ไปเรื่อยๆครับก็คือแค่นั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าถูกแหละครับก็พูดว่าที่ผมว่าล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ดูมันจะยังไงครับก็ดูมันถึงมันออกมาผมคิดว่าล้านแหละงวดนี้
อ๋อ ค่ะ งวดนี้อาจารย์มั่นใจ1,000,000%เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับคือมันมั่นใจ นั่นแหละเหมือนไอ้03ตอนนั้นที่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
นั่นครับมันจะพูดว่าล้านนึกว่าจะคุยจะอะไรแต่มันก็เป็นมั่นใจเป็นบางงวดนะ
อ๋อ เราก็มั่นใจในตัวเราเนาะอาจารย์เนาะค่ะค่ะ
ใช่ใช่ใช่คือจะไม่ฟังใครเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ฟังใครครับก็ทำครับคือได้แค่นี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
3113 3993 9119 ครับแต่ไม่รู้ตัว
ค่ะตัวเน้นสามชุดเนาะอาจารย์เนาะ
สามชุดสามชุดนะแต่ไม่รู้ตัวไหนครับ
ค่ะค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังปังรวยรวยยกัช่องนะคะอาจารย์
คร บครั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 บ
วันนี้แอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC ช่องละออง
ครับ ครับ
channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับ